ขอบคุณความยุติธรรมที่มีอยู่จริง กรณ์ณรงค์เดชหลั่งน้ำตากอดพ่อเกษม หลังศาลอาญารัชดายกอุทธรณ์คดีปลอมลายเซ็นคืนความเป็นธรรม โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาด้านศาลอาญารัชดาได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ โดยด้านศาลอุทธรณ์มีคำสั่งลงโทษจำคุก คุณหญิงกอแก้วบุญญจินดา และนายนพณรงค์เดชคนละ สอง ปีไม่รอลงอาญา หลังจากพบว่ามีความผิดจริงในข้อหาร่วมกันใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมลายเซ็น เพื่อโอนหุ้นดังกล่าวจากนายเกษมณรงค์เดชบิดาไปยังบริษัทในฮ่องกง ซึ่งหลังจากศาลพิเคราะห์พยานหลักฐาน เพิ่มเติมในชั้นอุทธรณ์แล้วพบว่านายเกษมโจทก์ได้ถูกปลอมลายเซ็น และมีการใช้เอกสารปลอมจริง ล่าสุด สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณ์ณรงค์เดชได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม กรณ์ณรงค์เดชเป็นภาพและคลิปกอดคุณพ่อเกษมร้องไห้ด้วยความดีใจ พร้อมกับเผยข้อความว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้สู้เพื่อพ่อทุกหยดน้ำตาและความเหนื่อยไม่สูญเปล่าเลย ขอบคุณคุณพ่อที่อดทนยืนหยัดและเป็นแรงใจให้เสมอ รักที่สุดหมดหัวใจ และภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ เชื่อว่าคุณแม่ส่งกำลังใจให้ครอบครัวเราอยู่จากบนสวรรค์ แล้ววันนี้ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินแล้วว่า คุณพ่อโดนใช้เอกสารลายเซ็นปลอม ในการโอนหุ้นไปยังชื่อคนอื่นจริง ขอบคุณความยุติธรรมที่มีจริง เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางแฟนคลับคนบันเทิง ต่างร่วมแสดงความยินดีกับคุณกรณ์ณรงค์เดชและคุณพ่อเกษมเนืองแน่น หลังจากได้รับความยุติธรรมในคดีความ